อย่าเชื่อ ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเส้นชีวิตที่มีลักษณะแตกปลาย หมายถึงเส้นชีวิตตรงปลายนะคะ จะมีเส้นแขนงแตกออกมากกว่า2เส้น ตามตำราท่านว่าเส้นชีวิตแตกปลายลักษณะแบบนี้ มักจะเป็นปัญหาสุขภาพที่เป็นโรคเรื้อรัง และจากประสบการณ์การดูลายมือของหมอนุชเอง ก็มักจะพบว่าท่านเหล่านี้ก็จะมีปัญหาสุขภาพจริงค่ะ และอีกอย่างเพิ่มเติมก็คือ ที่ประสบการณ์นะคะ ที่พบเจอก็คือว่าท่านที่มีเส้นลักษณะแบบนี้มักจะมีปัญหาหนี้สิน ซึ่งเกิดจากตัวเอง หรือเกิดจากญาติพี่น้องสร้างให้ และต้องมาแบกรับนะคะ หลายคนเลยที่เจอแบบนี้นะคะ ทุกท่านลองตรวจสอบลายมือของท่านดูนะคะ หากท่านใดมีลักษณะเส้นชีวิตแตกปลายแบบนี้ ขอให้ระมัดระวังอย่าไปค้ำประกันให้ใคร และอย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาด และให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อน การที่เราใช้จ่ายเกินตัวนะคะ จะทำให้เป็นปัญหาหนี้สินได้นะคะ หมอนุชเองก็เลยอยากจะออกมาเตือนนะคะ ก่อนที่จะไปค้ำประกันให้ใครกรุณาดูเส้นชีวิตของท่านก่อนนะคะ การดูลายมือนั้นนะคะ หมอนุชเองเชื่อว่า เป็นการเตรียมตัวป้องกันไม่ให้ประมาทในการใช้ชีวิต ไม่ใช่ดูแล้วคิดหรือท้อแท้ไม่อยากทำอะไรเลย แล้วโทษว่าดวงไม่ดี การใช้ชีวิตหรือคนเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการกระทำ 70% ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของบุญหรือกรรมที่ตนสร้างมาเมื่อชาติปางก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ